จบเกมหงส์ปลดล็อค ชนะมาดริด สอง ค่ำคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบิ๊กแมตช์ที่หลายคนรอคอยลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเรอัลมาดริดและก็เอาชนะไปได้
ศูนย์
สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นเกมคุณภาพแล้วก็แลกกันประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เดือดมากฝั่งลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะเดือดอยู่ เพราะว่าบทบี้ขยี้พยายามอย่างมากนะครับในการเล่นเกมรุกแล้วก็เอาจะเอาชัยชนะเกมนี้ให้ได้ คือมันแสดงให้เห็นถึงความกราดเกรี้ยวความต้องการชัยชนะอย่างมากเลยครับซึ่งซึ่งต่างจากเรอัลมาดริดคือมาดริดเนี่ยขาดผู้เล่นคนสำคัญหลายคนก็จริง แต่ทรงบอลเขาก็ยังดีอยู่นะครับ ยังมีการบุกแลกกับลิเวอร์พูลอยู่ เพียงแต่ว่ามันขาดจังหวะที่เด็ดที่ขาด ขาดจังหวะจะจะจังหวะโต้งๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไปอยู่ทางลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะเยอะกว่ามากเลยทีเดียวลิเวอร์พูลได้จังหวะจบ จังหวะยิงจังหวะลุ้นเยอะมากนะครับ คือถ้าไม่มีกูตัวเนี่ยอาจจะมีถึง สามศูนย์ สี่ศูนย์ แต่โดยรวมลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับ ดูดีทั้งจังหวะในการบิวอัพต่างๆ จังหวะที่ไล่กดมาดริด pressing หนัก โดยเฉพาะท้ายครึ่งแรกนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังที่โหผมชอบมาก ชอบมากๆจับกับการที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าจะยิงให้ได้ จะเอาให้ได้ ตรงนี้แบบ happy มากๆนะครับ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยแลกกันแต่ลิเวอร์พูลดูเหนือกว่านิดนึงในเรื่องของจังหวะจบสกอร์แต่ยังไม่ได้ครับ เปิดครึ่งหลังมาการบุกการบี้การขยี้ pressing จนมาได้ประตูขึ้นนำนะครับ จังหวะการทำชิ่งกันนะฮะสวยงามมากๆแม็กอลิสเตอร์นะครับหลุดเข้าไปยิงหนีมือกูตัวนะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนนาทีที่ ห้าสิบสอง นะครับทำชิ่งสวยมาก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมามีจังหวะที่แอนดี้โรเบอร์สันทำเสียเรื่องครับทำให้ทีมเสียจุดโทษอีกแล้วนะครับ แต่ก็ยังโชคดีที่ว่าเอ็มบัปเป้นั้นยิงไม่ดีแล้วก็ เคเลเฮอร์ก็ปัดได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอีกด้วยนะครับ คือหลังจากนั้นนะครับก็เป็นโมซาร่าครับที่ได้โชว์เดี่ยวบ้างนะครับลากหนีเจ้าเมนดี้นะครับแล้วก็โดนทำฟาวล์ในเขตโทษ เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของโมซาร่า แล้วซาร่าก็ลุกขึ้นมายิงจุดโทษ แล้วก็ยิงพลาดเองอีกโอ้โหไปโดนเสาเหลี่ยมนอกนะครับ บอลหลุดออกหลังไป เป็นเกมที่ทั้งเอ็มบัปเป้แล้วก็ซาร่าพลาดจุดโทษนะครับ จนแล้วจนรอดนะครับลิเวอร์พูลก็ยังบุกอยู่ขยี้ต่อนะครับจนนาทีที่ เจ็ดสิบหก เนี่ยโรเบอร์สันนะครับเปิดนะฮะลูกที่อยู่บริเวณจากจากลูกเตะมุมเนี่ยนะฮะเปิดเข้าไปแล้วก็เป็นกักโปนะครับที่ขึ้นโขกนะฮะสองประตูต่อศูนย์ลิเวอร์พูลก็กำชัยชนะนัดนี้ในแบบที่สมควรที่จะได้จากฟอร์มการเล่นต่างๆ จากวิธีการเล่นจาก mentality ที่มองหาชัยชนะอย่างแท้จริงนะครับ เล่นดีทำได้ตามความคาดหมายแล้วก็มีกำลังใจเพื่อที่จะไปเจอกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์อีกเยอะมากๆทีเดียวครับ วันนี้ขอชื่นชมนักเตะทุกๆคนจริงๆครับ ทั้งแนวรับทั้งแดนกลาง แล้วก็แดนหน้าทำก็ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ใครที่มีความรู้สึกเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข พิมพ์คอมเมนต์มาฮะ ผมอยากอ่าน